สวัสดีครับเพื่อนผมวันนี้อยู่กับผมบอสกำเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครที่อยู่ในเรื่อง Kuroko no Basket นะครับซึ่งเป็นตัวละครอะไรเชิญรับชมกันได้เลยครับ และจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่าฮิมุโระ ทัตสึยะกันนะครับ ฮิมุโระ ทัตสึยะ เบอร์ 12 ตำแหน่ง shooting guard สูง 183 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัมกรุ๊ปเลือด A วันเกิด 30 ตุลาคม พรสวรรค์ Mirage Shoot และ Perfect Fake นะครับ ฮิมุโระได้เป็นคู่ของมุราสกิบาระนะครับผมฮิมุโระในสมัยที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยได้พบเจอกับคากามิและได้ชักชวน คากามิเล่นสตรีทบาสนะครับด้วยความที่คากามิเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ครับเลยสนิทกับฮิมุโระมากและจากนั้นคากามิก็นับถือฮิมุโระเป็นพี่ชายแต่ฮิมุโระกลับอิจฉาคากามิที่มีพรสวรรค์เรื่องบาสเป็นอย่างมากนะครับ ความสามารถของฮิมุโระคือการหลอกลวงคู่แข่งและทำให้คู่แข่ง ติดดับได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมนี่คือพลังของ ฮิมุโระนะครับผมที่เป็นพรสวรรค์นะครับคือ Mirage Shoot กับPerfect Fake นะครับผมก็ โอเคครับผมมาพูดถึงเรื่องของ ฮิมุโระแค่นี้แหละนะฮะก็เรื่องไม่มีอะไรมากนะครับผมมันเป็นแค่ตัวประกอบที่ เก่งนะครับ คิดว่าได้ความรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บเพจนะครับจากลิงก์ใต้ล่างเลยนะครับใครมีข้อมูลไหนสงสัยนะครับสามารถ สอบถามผมได้ที่ Facebook นะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ